สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง วัฒนธรรมและการเปลี่ยนแปลงค่ะ เหมือนเคยค่ะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมในการเรียนครั้งนี้ก็ได้แก่ หนังสือเรียน วิชาสังคมศึกษา และใบงานวิชาสังคมศึกษาค่ะ แต่ในใบงานนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำ3ข้อ ตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ นักเรียนเห็นภาพที่คุณครูนำมาให้ดูไหมคะ นักเรียนเห็นแล้วรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างคะ ผู้ที่อยู่ในภาพไหว้สวยใช่ไหมคะ นักเรียนคะ การไหว้เราถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยอีกประการหนึ่งนะคะ สำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ความหมายของวัฒนธรรมค่ะ วัฒนธรรมหมายถึงสิ่งที่เป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิต ซึ่งสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ เราแบ่งวัฒนธรรมออกเป็น2ประเภทนะคะ ประเภทที่1 วัฒนธรรมทางวัตถุคือ วัฒนธรรมที่มองเห็นและจับต้องได้ ยกตัวอย่างเช่น ศิลปกรรมการก่อสร้าง วัดโบสถ์วิหารเจดีย์ บ้านเรือนไทย ในด้านชีวิตความเป็นอยู่ก็อย่างเช่น อาหาร ยารักษาโรค หรือเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะเป็นต้นค่ะ ส่วนวัฒนธรรมประเภทที่2 เป็นวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ หมายถึงวัฒนธรรมที่ไม่สามารถจับต้องได้ เช่น ความคิด ความเชื่อ เชื่อในเรื่องสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ส่วน แบบแผนในการดำเนินชีวิตต่างๆ ก็อย่างเช่น การยืน การนั่ง การไหว้ การทำความเคารพของคนไทยค่ะ สังคมไทยนะคะ เปลี่ยนแปลงไปจากอดีตเป็นอย่างมากนะคะ นั่นเป็นเพราะว่ามนุษย์ซึ่งเป็นผู้สร้างวัฒนธรรม จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมอยู่เสมอ เพื่อให้เข้ากับยุคกับสมัยค่ะ ส่วนสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ มาจากสาเหตุหลายประการนะคะ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น ความเจริญก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศ การเปลี่ยนแปลงของสภาพสิ่งแวดล้อม และการแพร่กระจายของวัฒนธรรมค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมให้นักเรียนได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ในด้านความเป็นอยู่นะคะ จากอดีตเคยหุงหาอาหารโดยใช้ฟืนใช้เตาถ่านนะคะ ปัจจุบันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมีมากขึ้น การหุงหาอาหารก็เป็นเรื่องที่ง่ายและสะดวกรวดเร็วขึ้น มีหม้อหุงข้าวไฟฟ้า มีตู้เย็นในการเก็บรักษาอาหาร และมีเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ อย่างเช่น เครื่องซักผ้าเป็นต้นค่ะ ในด้านการแต่งกายในอดีตผู้หญิงไทยก็จะนุ่งซิ่น นุ่งโจงกระเบน ผู้ชายก็จะนุ่งโสร่ง นุ่งผ้าขาวม้าใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันมีการนำวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาทดแทน คนไทยก็แต่งกายเลียนแบบชาติตะวันตก อย่างเช่นในปัจจุบันนี้นะคะ ในด้านการคมนาคมขนส่ง ในอดีตใช้ทางน้ำเป็นหลักค่ะ โดยมีเรือเป็นพาหนะ ส่วนทางบกก็มีเกวียนเป็นพาหนะ นอกจากนั้นก็ยังมีการขี่ช้างขี่ม้า แต่ในปัจจุบันมีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี มีการนำรถยนต์มาใช้ในการเดินทาง รถไฟฟ้าและเครื่องบินนะคะ ข้อดีก็คือเกิดความสะดวกสบายในการเดินทาง แต่ข้อเสียก็มีนะคะ ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศค่ะ ในด้านที่อยู่อาศัยนะคะ สมัยก่อนเราจะสร้างบ้านด้วยไม้ค่ะ แต่ปัจจุบันทรัพยากรป่าไม้ลดน้อยลงเป็นอย่างมาก การก่อสร้างบ้านเรือนในปัจจุบัน เราจึงใช้การก่ออิฐถือปูนแบบชาติตะวันตกค่ะ ศิลปะพื้นบ้านนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เกือบจะสูญหายไป เพราะว่าไม่ได้รับความนิยมจากคนรุ่นใหม่ๆนะคะ เช่นเพลงโคราช เพลงอีแซว เพลงฉ่อย เพลงขอทานเหล่านี้นะคะ ในปัจจุบันคนยุคใหม่ก็จะนิยมดนตรีสากล หรือวัฒนธรรมจากต่างชาติ เช่น K-pop เป็นต้นค่ะ ในด้านการประกอบอาชีพนะคะ ในอดีตคนไทยส่วนใหญ่จะมีอาชีพทางด้านการเกษตรกรรม แต่ด้วยความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจ อาชีพก็มีหลากหลายมากขึ้นนะคะ คนก็ไปประกอบอาชีพอื่น สำหรับคนที่ยังประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่ ก็จะนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อให้การเกษตรกรรมเนี่ยสะดวกรวดเร็ว และเพิ่มผลผลิตมากขึ้นค่ะ แนวทางในการดำรงรักษาวัฒนธรรมนะคะ อย่างเช่น ศึกษาความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย เห็นคุณค่าของวัฒนธรรมไทย สนับสนุนสินค้าที่แสดงออกถึงความเป็นไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์โบราณสถานโบราณวัตถุ และเลือกรับวัฒนธรรมสากลที่ดีงาม มาประยุกต์ใช้กับวัฒนธรรมไทยค่ะ สรุปความรู้ที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ วัฒนธรรมหมายถึงสิ่งที่แสดงถึงความเจริญงอกงามของมนุษย์แบ่งได้เป็น2ประเภทคือ วัฒนธรรมทางวัตถุ และวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงก็ได้แก่ความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการ ความสัมพันธ์กับต่างประเทศ สภาพสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป และการแพร่กระจายทางวัฒนธรรมจากต่างชาติ การทำรงรักษาวัฒนธรรมไทยก็ได้การปลูกจิตสำนึก ฟื้นฟู พัฒนา และสืบทอด ถ่ายทอด เพื่อให้คงอยู่ต่อไปค่ะ สำหรับการเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมและการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ คุณครูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ